ประโยชน์ของการแผ่เมตตาเป็นประจำ ท่านบอกว่า การนั่งสมาธิ การแผ่เมตตา ให้ฝึกแผ่ให้ตนเองก่อน แล้วจึงแผ่ไปยังบุคคลใกล้ชิด คนที่เป็นที่รัก คนสนิทกัน เพราะใจเราเป็นบวก ใจเรารัก และเมตตาต่อเขาเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่ชอบหรือกำลังโกรธนี้ ใจเราเป็นลบ ใจเราต่อต้าน เพราะว่าถ้าหากปากก็แผ่เมตตา หรืออีกใจ อยากจะแผ่เมตตา แต่อีกใจก็คัดค้านหรือต่อต้าน อันนี้ การแผ่เมตตาก็จะไม่มีผล หรือบางที ถ้าใจต่อต้านมากๆ ก็อาจมีผลในทางลบได้ ท่านว่าการแผ่เมตตา ให้กับคนที่เราไม่ชอบนี้ยากมาก จึงค่อยๆให้ฝึกเป็นลำดับไป อันนี้เราต้องดูใจของเราเอง บางคนก็บอกว่าแผ่เมตตาไป ทั้งๆที่กำลังโกรธ ก็ทำให้หายโกรธได้ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีไป ใจรับและโน้มไปในทางความเมตตา จนหายโกรธ หายเกลียด หายอาฆาตพยาบาทได้ แต่ถ้าหากในกรณีที่โกรธเกลียดอย่างรุนแรง แผ่ไปแต่ใจก็เป็นตรงกันข้ามแรงด้านลบจะยิ่งแรงเป็นทวีคูณ ทั้งอาจจะยังทำให้ ใจถูกบังคับให้แผ่เมตตาเกิดโทสะรุนแรงมาก เป็นทุกข์เป็นโทษกับตัวเองเพิ่มเข้าไปอีก การตั้งจิตอุทิศและแผ่ส่วนกุศล ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายสอนมาว่าใช้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คำว่าอุทิศส่วนกุศล ใช้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ได้ยินมาว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระผู้ศีลมั่นศีลบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ทั้งหลาย ท่านมักเจริญเมตตาธรรมอยู่เป็นนิจศีล เช้าเช้าปฏิบัติธรรมเสร็จ ก็มักแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีเว้น ไม่มีประมาณอยู่แล้ว การแผ่เมตตาไม่มีเว้นไม่มีประมาณ ทำได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาที่นึกได้ หมั่นแผ่เมตตาวันละนิด วันละครั้งก็ยังดี ทำได้วันละหลายๆครั้ง บ่อยๆ เนืองๆ ก็ยิ่งดีใหญ่ อันนี้ท่านว่า การแผ่เมตตาสามารถทำได้ตลอดเท่าที่นึกออก อย่างเช่นเรานึกถึงใคร ฟังเกี่ยวกับใคร เกิดสงสาร ก็แผ่เมตตาออกไปได้ อยู่ที่ไหน ไปเจอใคร สามารถแผ่เมตตาออกไปได้ทุกเมื่อ แรกๆ อาจจะเจาะจงตัวก่อน เอาคนใกล้ตัว คนที่เรารักก่อนก็ได้ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วย จากนั้นลองพยายามแผ่เมตตาไปยังคนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ชอบเรา อันนี้ต้องค่อยๆทำ ลองทำดู อาจรู้สึกขัดใจ ก็หยุดไว้ก่อน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ต่อไปก็จะสามารถแผ่เมตตาให้กับคนที่เราไม่ชอบ หรือคนที่ไม่ชอบเราได้ อันนี้หากเราทำเป็น ผู้ที่อยู่ในสติปัฏฐานสี่ อยู่โดยปกติอยู่แล้ว อยู่ในศีลในทานอยู่แล้ว หรืออาจเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ ก็จะทำได้ง่ายขึ้นและง่ายขึ้นเรื่อยๆ ตามกำลังและพัฒนาการของกายและจิต แผ่ออกไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ทุกภพทุกชาติ ให้บรรพบุรุษทุกภพทุกชาติ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านที่มีบุญคุณทุกภพทุกชาติ ท่านที่นำเราให้ได้มาพบพระรัตนตรัย เข้าถึงแก่นพระธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เส้นทางที่ดี ตรงถูกต้องต่อพระนิพพานทุกภพทุกชาติ ผู้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับเราทุกๆคน ทุกๆชาติภพ ญาติเพื่อนฝูงพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน บริวารทุกภพทุกชาติ ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่นำเราไปสู่ความรู้ที่ดี ตรงถูกต้อง ทั้งทางโลกและทางธรรม ทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครอง ปกป้องดูแล คอยตักเตือนและชี้แนะ นำทางเราไปสู่ชีวิตที่ดี และสู่การพ้นทุกข์ ทุกภพทุกชาติ คำตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตาออกไป ก็อย่างเช่น ขอให้ท่านเหล่านั้นผู้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงได้มีชีวิตที่ดี เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ได้อยู่ในแวดวงของกัลยาณมิตร ผู้ล้วนเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วให้ทุกรูปทุกนามได้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตราบที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ขอให้ทุกรูปทุกนาม ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัย ได้เข้าถึงแก่นแห่งพระธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และสติปัฏฐานสี่ เส้นทางที่ดีตรงถูกต้อง และได้บรรลุถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ไปสู่ความสันติสุขอันไพบูลย์ คือพระนิพพาน โดยเร็ว ด้วยกันทุกรูปทุกนาม ตามสมควรแก่บารมีของตนด้วยเทอญ วิธีแผ่เมตตาท่านอธิบายไว้หลายแนว โดยเฉพาะในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งในที่นี้จะย่อมากล่าวแต่เพียงบางส่วนเท่านั้น คือครั้งแรกให้แผ่เมตตาไปในตัวเองก่อน คือในตนเอง ที่เราต้องแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนนั้น ก็เพื่อทำให้เราได้เป็นพยานว่า เรานั้นรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด แม้นบุคคลอื่น สัตว์อื่น ก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ควรเบียดเบียนตนเองด้วย นี่คือทำตนให้เป็นพยานก่อน ต่อจากนั้น ท่านบอกว่าให้แผ่เมตตาไปในบุคคลที่เรารักเมตตาจิต จึงแผ่ไปได้ง่าย อย่าเพิ่งแผ่ไปในศัตรูก่อน เพราะจิตนั้นยังกระด้างอยู่ การแผ่เมตตาไปในบุคคลที่เรารัก เช่นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง หรือที่เรารัก มีความรักใคร่เกี่ยวข้อง เมตตาจิตนี้ก็เป็นไปได้ง่าย เมื่อเมตตาจิตเป็นไปสะดวกในบุคคลที่เรารักแล้ว ก็แผ่ไปในบุคคลที่เป็นกลางๆ คือที่เราไม่รัก ไม่เกลียด จิตใจก็จะเป็นไปได้ง่าย เพราะเราไม่มีเวรไม่มีภัยต่อผู้นั้น เมื่อจิตเป็นไปได้คล่องแล้ว ต่อจากนั้นให้แผ่เมตตาจิตไปในบุคคลที่เป็นศัตรู คอยจองล้างจองผลาญกับเราอยู่ การแผ่เมตตานี้เป็นการฝึกใจตัวเราเองอย่างหนึ่งด้วย เมื่อเราหมั่นแผ่เมตตาไปแล้ว ในคติทางพุทธว่าไว้ว่า เราจะเป็นที่รักของสรรพสัตว์ นอกจากนี้บุญมีจริง กุศลมีจริง กุศลของเราที่ดีแล้วก็อาจสามารถนำไปช่วยผู้อื่นที่เขาไม่ได้เจริญกุศลอย่างเรา หรือไม่ได้มีโอกาสมาพบแก่นพระธรรมอย่างเราเรา ใครๆก็แผ่เมตตาได้ ขอเพียงให้มีใจเมตตา อยากจะแผ่ออกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ตามกำลังของตนเท่านั้น นั่นก็พอแล้ว อานิสงส์ของการเจริญเมตตา ถ้าใครมีเมตตาเป็นประจำแล้ว ผู้นั้นจะมีอายุยืน ด้วยมีลักษณะเด่นประจำตัว ใครๆก็ชอบเข้าใกล้ ทำให้เกิดความสงบสุข เพราะฉะนั้น เมตตาจิตนี้ยังเป็นคำสอนที่ดีเลิศในพระศาสนาของเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความมีใจกว้าง ไม่ถือเขาไม่ถือเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน เป็นหลักอหิงสาในพระศาสนาของเรา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อพลาดรภาพ คือเพื่อเป็นพี่น้องกัน เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อมิตรภาพ คือมีความเป็นเพื่อนกัน เป็นผู้รักใคร่กัน เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อสันติภาพ คือเป็นไปเพื่อความสงบสุขของโลก เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อมนุษยธรรม คือเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันเมตตานี้ เราต้องสั่งสมให้เกิดขึ้น ถ้ามิสั่งสมแล้ว เมตตาจิตนี้จะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้ อานิสงส์ของผู้เจริญเมตตา 11 อย่าง ผู้เจริญเมตตานั้นย่อมมีอานิสงส์ 11 อย่าง ดังนี้ 1. หลับก็เป็นสุข ไม่ทุรนทุรายละเมอไปต่างๆนานา 2. ตื่นก็เป็นสุข คือตื่นด้วยความอิ่ม ไม่ตื่นด้วยหวาดผวางัวเงีย 3. ไม่ฝันร้าย คนที่เจริญเมตตาจะฝันดี รู้สึกสบายใจในเรื่องที่ฝันเห็น 4. อมนุษย์ทั้งหลายรักใคร่ อมนุษย์ตรงนี้หมายถึงผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ทั้งหลายได้แก่ สัตว์เดรัจฉาน เทวดา เปรต อสุรกาย ที่เรียกว่าผีและสัตว์นรกในที่ใดที่มีภัยอมนุษย์ทั้งหลายจะรักใคร่ไม่ทำร้ายผู้เจริญเมตตา 5 มนุษย์ทั้งหลายรักใคร่ คนที่เจริญเมตตาไม่พยาบาทกับใครนั้น ทำให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันรักใคร่เอ็นดูสงสาร อยากจะช่วยเหลือ 6 เทวดาทั้งหลายย่อมคุ้มครองผู้นั้น เทวดานั้นชอบคนดี ย่อมจะคุ้มครองคนดี จึงกล่าวกันว่า มีเราบางคนมีเทวดาติดตามอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเทวดาบางตนนั้น เคยเป็นพ่อของเราในชาติก่อน เคยเป็นแม่ของเราในชาติก่อน เคยเป็นเพื่อน หรือบางท่านไม่เคยเป็นอะไรกัน แต่ได้เมตตาจิตจากเราก็ให้การคุ้มครองรักษา 7 ศัสตราอาวุธ ยาพิษ ไม่อาจก้ำกรายผู้นั้นได้ อันนี้สำคัญมาก ถ้าใครสามารถนำของขลัง คือเมตตาเข้ามาไว้ในตัวเราได้แล้ว คือทำให้เมตตาจิตนี้เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสกน้ำล้างหน้า ไม่จำเป็นต้องแฝงพระที่เจริญเมตตามหานิยมเข้ามาไว้ในตัว นี้เป็นอานิสงส์ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ 8 ผิวหน้าย่อมผ่องใส คนเจริญเมตตานี้ย่อมมีผิวพรรณที่ผ่องใส ผู้ที่เจริญเมตตามาก มองดูแล้วสบายใจ เข้าไปหาท่านแล้วชื่นใจ เป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนทั่วไป ผิวพรรณก็ผ่องใสด้วย อายุก็ยืน ผิวหน้าก็ไม่มีริ้วรอยแห่งความโกรธ 9 จิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เร็ว ถ้าใครเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำบ่อยๆทุกวันทุกคืน จิตจะเป็นสมาธิได้ไวกว่าคนที่ไม่ได้เจริญเมตตา 10 เมื่อตายไปแล้วเป็นผู้ไม่หลงตาย เพราะการเจริญเมตตาอยู่บ่อยๆ ความหลงตายในขณะที่ตายจะไม่มี ไม่เพ้อ บางคนก่อนตาย เพ้ออย่างนั้นอย่างนี้ จำอะไรไม่ได้ แม้แต่คนใกล้ชิด แต่คนที่เจริญเมตตาจิตนี้ เป็นคนไม่หลงตาย 11 เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็จะไปบังเกิดในพรหมโลกนี้หมายถึงท่านผู้ใดที่ได้ฌาน โดยเฉพาะเท่านั้น สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฌานนั้นก็จะไปบังเกิดตามภพภูมิของตนของตนต่อไป